สำนักงานเกษตรอำเภออุบลรัตน์จะแนะนำและสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชัน FARMBOOK ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร จะทำอย่างไรนั้นไปดูกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องมาที่โทรศัพท์ของเราก่อน ถ้าใครใช้ iOS นะคะ ก็จะเข้าไปที่ App Store นะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้ Android นะคะ ก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ อย่างที่เห็นก็คือลูกศรชี้อยู่ตรงนี้ก็คือว่าเราจะไปที่ App Store นะคะ หลังจากที่เราเข้ามายัง App Store แล้วนะคะ เราก็จะมายังพิมพ์ในช่องค้นหาแอปนะคะ โดยนะคะแอปพลิเคชัน FARMBOOK นะคะ จะเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษนะคะ FARMBOOK นะคะ หน้าตาแอปพลิเคชัน FARMBOOK นะคะ ก็จะเป็น สีเขียวๆเป็นรูปสมุดเหมือนรูปสมุดทะเบียนเกษตรกรนะคะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะก็ได้มีการดาวน์โหลดแอปแล้วนะคะ หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะแอปพลิเคชัน FARMBOOK ก็จะมาอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ของเราดังที่ลูกศรชี้ปรากฏนี้นะคะ หลังจากเราดาวน์โหลดลงเครื่องโทรศัพท์ของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเข้ามายังแอปพลิเคชัน FARMBOOK นะคะ โดยนะคะ เราจะใส่รหัสทะเบียนเกษตรกรจำนวน 12 หลักนะคะ ข้างบนข้างล่างนะคะ รหัสทะเบียนเกษตรกรและรหัสผ่านนะคะ จะเป็นตัวเดียวกัน ไม่ต้องมีขีดละเครื่องหมายใดๆนะคะ ใส่เฉพาะตัวเลขค่ะ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามานะคะ โดยรหัสทะเบียนเกษตรกร 12 หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่าจะเป็นชื่อสกุลของเราเองนะคะ ก็จะมีเมนูปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นการติดตามผลนะคะ ทีนี้นะคะ เริ่มแรกเราก็จะมาตรงที่แจ้งปลูกก่อนเลยนะคะ ตามลูกศรชี้กันเลย เราก็จะเห็นข้อมูลของเรานะคะ ซึ่งหน้านี้นะคะก็จะมีเฉพาะข้อมูลนะคะที่เคยขึ้นทะเบียนปีที่ผ่านมาเท่านั้นนะคะสำหรับใครนะคะที่มีการเว้นช่วงในการปลูกพืชนะคะ อย่างเช่น กรณีปี 2568 แต่ว่าปี 2567 ไม่ได้ทำการเพาะปลูก ไม่ได้มีการข้อมูลในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร หน้านี้ก็จะไม่มีข้อมูลนะคะ เราก็จะแนะนำให้เกษตรกรนะคะ กรอกข้อมูลเป็นแบบฟอร์มทบก01 เข้ามายังสำนักงานเกษตรอำเภอของเรานะคะ แต่ว่าสำหรับใครนะคะที่เคยมีข้อมูลตัวนี้อยู่แล้วสำหรับปีที่แล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน FARMBOOK นะคะ โดยเลือกแปลงของเรานะคะ กรณีที่มีหลายแปลงนะคะ มันก็จะขึ้น 1 2 3 นะคะ แต่ว่าที่ท่านเห็นหน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงเดียวนะคะ เราก็จะคลิกไปที่ลูกศรตามที่ลูกศรชี้ได้เลยค่ะ หลังจากเราเข้ามายังแปลงที่เราจะต้องแจ้งเพาะปลูกนะคะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ว่าเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้านะคะ ระบุพันธุ์นะคะว่าเราจะเอาพันธุ์อะไรนะคะ ให้ตรงกับความเป็นจริงเนาะวันที่ปลูกนะคะ วันที่แจ้งปลูกก็คือว่าต้องขึ้นทะเบียนหลังเพาะปลูก 15 วันนะคะ เราถึงจะสามารถขึ้นทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน FARMBOOK ได้ แล้วทีนี้ก็ระบุวันเก็บเกี่ยวว่าเราจะมีการเก็บเกี่ยวช่วงไหนเดือนอะไรนะคะ ปี 2568 เนาะทีนี้พื้นที่ปลูกนะคะ ตรงนี้เราจะใส่เท่ากับหรือน้อยกว่าได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณเพิ่มจำนวนพื้นที่เนี่ยก็ต้องกรอกเป็นเอกสารนะคะ แล้วก็เลือกประเภทเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็คลิกยืนยันข้อมูลของตัวเราเอง หลังจากเรายืนยันข้อมูลของเราเสร็จแล้ว เราจะมาตรงที่หน้าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรตรงสีเขียวๆนะคะ เราก็จะเห็นเมนูต่างๆนะคะ ทีนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนในการ ถ่ายภาพแปลงของเรานะคะ ตรงที่เมนูลูกศรชี้นะคะ ทีนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นตรงเป็นกล้องถ่ายรูปนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็เลือกตรงคำว่าถ่ายภาพแปลงคลิกเข้าไปได้เลย แล้วคลิกคำว่า Gallery เลือกรูปภาพแล้วกดส่งภาพได้เลยค่ะ การขึ้นทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน FARMBOOK ของเรานะคะ ก็คือเราจะต้องให้ถ่ายรูปภาพแปลงนะคะ รูปภาพนะคะที่มีพิกัดนะคะ ในกรณีนี้ที่สอนผ่านที่ผ่านมานะคะ ก็คือว่าจะมีการถ่ายรูปมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งในการสอนถ่ายรูป ซึ่งถ่ายรูปเสร็จรูปก็จะอยู่ในแกลเลอรี่ แล้วเราจะสามารถที่จะเลือกรูปในแกลเลอรี่ แล้วก็อัพรูปได้แบบที่สอนที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยว คลิปในการสอนถ่ายรูปจะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราขึ้นทะเบียนเกษตรกรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คดูว่าที่เราขึ้นทะเบียนเกษตรกรไปบันทึกเสร็จเรียบร้อยหรือเปล่านะคะ เราจะมาเข้าที่เมนูติดตามผลตามที่ลูกศรชี้กันเลยนะคะ เราจะเห็นผลการปรับปรุงนะคะ เราก็คลิกเข้าไปค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ แปลงที่เราเพิ่งปรับปรุงไปนะคะ เราจะเห็นได้ว่าแปลงที่เราปรับปรุงไปเราจะสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ ว่าจะเป็นปี 2568 นะคะ มีจำนวน 1 แปลงที่เรามีการปรับปรุงไปนะคะ แบบนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ